ลงเลย
โอเค อุ้ย
น้ำเย็นปะ
เราพักอย่างนั้น
กูก็เปรตโดน อยากเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย โอ้ยเอ็นดู
ใหม่ในการเดิน
คุณหนูกรุงเทพต้องมาปีนคลองอะไรแบบนี้ คุณหนูกรุงเทพกับคุณหนูชุมพร จะต้องมาปีนคูน้ำอะไรกันแบบนี้นะ
มากัด
มึงมาไงอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยอย่าลื่นลื่น
ลื่น
พวกมึงอยากมาทางกับหนูนาหรือมาทางเมื่อกี้
ฟังเมื่อกี้มากกว่า
ใช่ไหม
เย็น
เออสบายตาย เดี๋ยวนะ นั่นนางแบบหน้ามืดมาก ส่วน
ไอ้เหี้ยย้อนแสงเหรอวะ
อีตากล้องก็คือ ไปด้วยลงไปเลย
คืออะไรจริงวะเนี่ย
จริงใครห้ามไม่ห้ามเล่นน้ำ
โอ้เปียก
ตรง <laughs> มันเป็นดินโคลนเปล่า
ไปไม่ได้อ่ะ
ดินมันนุ่มๆอ่ะ นู่มึงต้องไปที่โขดหินตรงนู้นแล้วมึงก็แช่ตีน ตอนนี้คุณหนูกรุงเทพ กำลังจะลงไปแช่ตีนในน้ำนะคะ เออ เออ สวย สวย
มาก
สวยมาก มึงดูด้านหลังดิ สวยมากเลย
ปังเวอร์
ปัง มาก มาดิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เปียกแรงนะ
เปียกก็เปียกดิ
แกจะเล่น
เฮ้ยสงสารคุณหนูกรุงเทพว่ะ
จ้า พี่ไม่หยุดเลยเพื่อนจริง
มีไม้เท้ามาแล้วหนึ่ง ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยนะคะ เป็นไงบ้างคะ
เย็นค่ะ
เย็นใช่ปะ
เย็นมากเลยสดชื่นมากเลย
เจอปลาไหมคะ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอ โอเค
เจอแต่โคลน
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาไหน มาสวนพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ เมื่อกี้
ไม่ร้อนเลยค่ะ
มีคนได้แบบลงไปเล่นน้ำด้วย มีน้ำตกอยู่ตรงนั้น
สดชื่นมากเลยค่ะ
สดชื่นใช่ไหมคะ
ชื่นมากเลยค่ะ น้ำเย็นมาก
น้ำเย็นมาก
ร้อนมาก ร้อนมาก
บรรยากาศดีดีจริงๆเรามีเพื่อนอีกคนหนึ่ง แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือลำไส้ปั่นป่วนแล้วก็ระบบทางย่อยอาหารค่อนข้างดีเนาะ
แตกไม่ไหว
แต่ไม่ไหวไปเข้าห้องน้ำสองรอบละอากาศดีมากเลยนะคะ นี่จะให้ดูวิวนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็น
นั่งถ่ายรูปให้หน่อย
บรรยากาศของสวนพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ค่ะ ดูกระจก
ปังเวอร์ ปังเวอร์
ปังไม่ไหว